ท่านผู้ฟังครับ เปิดตัวรังมังกรเพลิง พระเอกตัวจริงของ Call of Dragon อืม โคตรเท่ มีอยู่ตัวเดียวครับ แต่ละเซิร์ฟเวอร์มีอยู่หนึ่งตัว ขยายใหญ่สุดได้เท่านี้แหละครับ อ้าว นอนซะละพ่อมังกร หลับ โอ้ น่ารักจริงๆ เก็บรูปไว้สักหน่อยครับ อ่า ตอนนี้ทุกทีมกำลังตีเข้าประตูสามเพื่อที่จะ ตอนนี้ทุกทีมกำลังตีเข้าประตูสามครับ เพื่อที่จะมาชิงเจ้ามังกรตัวนี้แหละ พลังนี่จะอยู่ที่ สิบสองล้านห้าแสนเนาะผมขออนุญาตส่งรูปให้ทีมงานดูครับ เดี๋ยวจะย่อให้ดูครับ รังมังกรสวยทีเดียว ออกแบบ อ่า เป็นบอสที่มีเลเวลแปดนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ต่ำ ต่ำต่ำลงไปก็จะเป็นเลเวลเจ็ดครับ ก็จะมีปีศาจลาวาอันนี้เลเวลหกก็จะเป็นยักษ์ครับ ประตูสามเนี่ยเดี๋ยวผมจะบรรยายว่าใครตีมาบ้าง ที่นี่คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหนึ่งเก้านะ ประตูนี้ถูกตีโดย อี เอ็น ดี ครับ กำลังสร้างป้อมปืนเลย กองเชียร์ของ อี เอ็น ดี ก็มี ที เอช เอฟ เอฟ มาซุ่มอยู่เพียบเลยครับ แต่ว่าเขาให้ อี เอ็น ดี เป็นคนตีนะ ประตูถัดมาครับ อ่า นี่เป็นของคนไทย เป็นไทยเค ไทยเคตอนนี้กำลังเริ่มสร้างป้อมเหมือนกัน โลโก้ก็คือเป็นนกอินทรีสีฟ้าอยู่บนพื้นธงสีทอง ผมก็จะไล่ไปอีกนะครับ จะให้ดูทุกประตู ทางด้านล่างนี่รู้สึกประตูจะหมดละ ลงทะเลไปเลย ติดสันเขาท่านผู้ฟัง อ่า เจออีกประตูหนึ่งครับ ประตูนี้ยังไม่ได้ลงมือตี กิลที่จะตีก็คือ Z ขีด เอช เอ็ม ประตูคงแตกแล้วครับ เพราะว่ามากันเยอะมากขนาดนี้ ผมก็จะตามแม่น้ำไปเลย แล้วก็มาถึงประตูสามอีกประตูหนึ่ง ประตูสามมันมีหลายประตูนะครับ ประตูนี้ถูกตีแตกแล้วโดย แซด อาร์ ที แซด อาร์ ที ก็ลงมือสร้างถนนกัน แล้วก็ต่อป้อม ต่อเสร็จแล้วด้วยนะ ที่เหลือก็เป็นทหารรักษาการ เดี๋ยวน่าจะต่อป้อมใหญ่ครับ เอาป้อมเล็กก่อน ประตูสามอีกประตูหนึ่งของของแหมประตูนี้เหมือนของพวกออกเลย มีชื่อว่า สิบเก้า บี แอล ครับ จากบราซิล ส่งเข้าประกวด ทีมนี้มาแปลก ไม่ยอมสร้างป้อมครับ แต่ว่าสร้าง เขาเรียกว่า ขวากหนามสำหรับกันใครจะเข้ามา น่าจะเป็นยุทธวิธีอีกแบบหนึ่งครับ คนอื่นสร้างป้อมแต่ว่าทีมนี้ไม่สร้างป้อม สิบเก้า บี แอล ประตูนี้ก็ถูกตีแตกโดย บี แอล บี แอล ไอ ครับ น่าจะเป็น สิบเก้า บี แอล บวก บี แอล ไอ นะประตูนี้ ขอผมดูชัดๆ เป็น บี แอล ขีด ไอ ครับ ที่ตีแตก แต่ว่าคงเป็นพันธมิตรกับ สิบเก้า บี แอล เป็นทีมจากบราซิลเหมือนกันน่าจะหมดแต่เพียงนี้นะ ประตูสาม ที่เหลือเป็นประตูสองละ โอเค รายงานข่าวเสร็จเรียบร้อยครับ จากเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งหนึ่งเก้า นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ ทีมไทย เอ โบชยา เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ สวัสดี